2 มาตรฐานนะครับ Facebook ถูกโจมตีว่ามีการเลือกปฏิบัติ หลังจากที่ Facebook เนี่ยถูกเปิดโปงว่ามีการผ่อนผันการคัดกรองเนื้อหาสำหรับบุคคลที่เป็น VIP Facebook นะครับเป็นหนึ่งในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้งานเนี่ย เยอะที่สุดในโลก ด้วยการที่มีผู้ใช้งานเยอะเนี่ย Facebook จึงต้องมีระบบในการกรองเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้วยการใช้ระบบอัลกอริทึม โดยที่ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจะทำการกรองข้อความหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมออกจากระบบ ด้วยการลบโพสต์ทิ้งไปจนถึงการแบนผู้ใช้งาน หลายคนนะครับอาจเคยพบเจอนะครับว่า ก็เราเนี่ยลงเรื่องราวดีๆนะครับ ลงเรื่องธรรมชาติท่องเที่ยวธรรมะ แต่ทำไมเราถึงถูก Facebook แบน แต่กลับกันทำไมบรรดาอินฟลูเอนเซอร์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เว็บพนัน มีทั้งคำหยาบคาย มีทั้งการชักชวนไปเล่นพนัน หรือเข้าเว็บไม่เหมาะสมเนี่ยกลับไม่เจอแบนจาก Facebook บ้าง วันนี้เอกสารที่หลุดออกมานะครับจากทาง Facebook จะไขคำตอบให้กับเรา ตั้งแต่ปี 2019 เนี่ย Facebook ได้ใช้ระบบที่ชื่อว่า Cross Check หรือว่า X Check นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ขึ้นบัญชีผู้ใช้งานระดับ VIP โดยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน ดารา นักแสดง นักการเมือง หรือว่า อินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามเยอะๆเนี่ย โดยเมื่อบุคคลเหล่านี้โพสต์อะไรก็ตามเนี่ย ระบบเนี่ยจะไม่เคร่งครัดในการบังคับใช้กฎ หรือ ลบโพสต์หรือว่าแบนผู้ใช้เหล่านี้ ซึ่งอาจจะมองได้นะครับว่า Facebook เองเนี่ยก็ต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์กับบรรดาคนมีชื่อเสียงหรืออินฟลูเอนเซอร์ไว้ เพราะหากว่ามีบรรดาคนมีชื่อเสียงหรืออินฟลูเอนเซอร์หรือผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยเขาทำเนื้อหาได้น่าสนใจ ก็จะนำไปสู่ยอด engagement ที่จะทำรายได้นะครับให้กับ Facebook นะครับจากการซื้อโฆษณาหรือยิง ad นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เข้าใจได้นะครับในเชิงการตลาดว่าทำไม Facebook ถึงต้องเลือกปฏิบัติกับ ID เหล่านั้นเป็นพิเศษกว่าคนปกติทั่วไป โดยข้อมูลในปี 2012 เนี่ยพบว่ามี ID ที่อยู่ใน list VIP เนี่ยประมาณ 5.8 ล้าน ID จากจำนวนผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมดประมาณ 2,890 ล้านรายจากทั่วโลกนะครับ แต่ปัญหาก็คือ คนอีกจำนวนมากเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า Facebook เนี่ยปฏิบัติต่อผู้ใช้งานอย่างไม่ยุติธรรม ในขณะที่ Facebook ประกาศว่าต้องดำเนินตามกฎของการตรวจสอบเพื่อรักษามาตรฐานของชุมชน คนทั่วไปต้องได้รับการตรวจสอบจาก AI ซึ่งก็มีทั้งที่ตรวจสอบถูกและก็ตรวจสอบผิดพลาดมากมาย แต่กลับกลายเป็นว่ามี ID อีกจำนวนหนึ่งนะครับ 5 ล้านกว่า ID เนี่ย ที่ได้รับการยกเว้นจากกฎหรือข้อบังคับดังกล่าว สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าพฤติกรรมเหล่านี้ของ Facebook เนี่ยเป็นการเลือกปฏิบัติ และเป็นการทำแบบ 2 มาตรฐาน ฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดนะครับ ตอนนี้นะครับกลุ่ม Up for Thai นะครับกับโครงการต้องรอดนะครับ เป็นกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อช่วยลดการเคลื่อนย้ายของประชาชน และก็ลดความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ สำหรับท่านใดนะครับที่ประสงค์จะบริจาคให้กับต้องรอดกลุ่ม Up for Thai สามารถติดต่อได้ตามภาพที่ปรากฏดังนี้ครับ